สวัสดีครับ เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 มีข่าวดีสำหรับลูกหนี้ออมสินนะครับ หลายคนบอกว่าข่าวดีอะไร ลูกหนี้ออมสินโดยเฉพาะลูกหนี้ที่เป็นลูกหนี้ประวัติไม่ดีหรือว่าหนี้เสียนั่นเองนะ คือเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 เนี่ย มีพิธีลงนามแต่งตั้งไม่ใช่สิ จัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์ บริษัทใหม่ล่าสุดของประเทศไทยนะบริษัทบริหารสินทรัพย์ อารีนะชื่ออารีโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจดีอะไรประมาณนั้นชื่อเขาแบบใจดีนะก็คือเป็นการจัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีเนี่ยเป็นการร่วมจัดตั้งกันระหว่างธนาคารออมสินกับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์นะครับทุนจดทะเบียน 1,000 ล้านบาทนะครับถือหุ้นกันคนละ 50% นะ 50-50 นะคือนโยบายที่เขาจัดตั้งบริษัทอารีขึ้นมาเนี่ยคือ1ผมบอกเลยว่าธนาคารออมสินเนี่ยเป็นธนาคารที่เป็นแบงก์รัฐนะครับแก้หนี้ยากเพราะว่ามีหน่วยงานรัฐมาเกี่ยวเขาเรียกว่ามีหน่วยงานรัฐมาเป็นกรอบนะเป็นแบงก์รัฐเป็นภาครัฐนะแหกกฎยากมีกรอบนโยบายที่ชัดเจน ห้ามสร้างความเสียหายให้กับเงินของแผ่นดินนะอะไรประมาณนี้นะมันก็เลยแก้หนี้ยากเขาก็เลยมีนโยบายว่าขายหนี้ก้อนนี้ไปบริษัทบริหารสินทรัพย์ดีกว่าแต่ออมสินจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องไปแก้กฎหมายกันว่าถึงจะขายหนี้ได้นะออมสินจะมี ข้อกฎระเบียบห้ามขายหนี้นะแต่ว่าเขาคงไปแก้กฎหมายกันเรียบร้อยแล้ว นะก็จะมีการขายหนี้ออกไปให้บริษัทบริหารสินทรัพย์อารีนี่แหละนะครับซึ่งออมสินก็ไปถือหุ้นอยู่ 50% คนละครึ่งกับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์ แต่นโยบายการขายหนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจากทั่วไปนะครับแบงก์พาณิชย์ทั่วไปเนี่ยเขาจะขายกัน ประมาณ 30-50% นะครับถ้าเกิดหนี้ที่มีหลักประกันนะแต่ถ้าที่หนี้ไม่มีหลักประกันก็อยู่ประมาณ 10-15% แต่ผมไม่แน่ใจว่า ออมสินจะขายหนี้ไปให้อารีเนี่ยจะสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่รู้นะภายในเขาคงไม่บอกเรา นะอันนี้เราไม่รู้จริงๆนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าพอออมสินขายหนี้ไปให้กับอารีซึ่งออมสินก็ถือหุ้นใหญ่ในอารีพอได้กำไรจากการทวงหนี้ ก็จะเงินย้อนกลับมาออมสินนะครับคาดว่านะครับไตรมาส 3 ของปี 2567 เนี่ยจะมีการขายหนี้ล็อตแรกนะครับประมาณ 10,000 ล้าน แต่เท่าที่ผมศึกษาหาข้อมูลมาเนี่ยเขาจะโอนหนี้เสียของออมสินเนี่ยนะครับในล็อตแรกนี่10,000 ล้านที่เป็นของออมสินอย่างเดียวนะ เขาจะโอนหนี้เสียของออมสินไปให้เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะหนี้ทั้งรายย่อยแล้วก็ SME นะครับ วงเงินไม่เกิน20ล้านแล้วก็เป็นหนี้ที่มีทั้งมีหลักประกันและก็ไม่มีหลักประกัน นะครับเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยลูกหนี้ประมาณ 500,000 บัญชี ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ARI-AMC หรือบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีเนี่ยเขามีนโยบายช่วยเหลือสังคม สร้างเสถียรภาพของสังคมสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ ในการจัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการ จับคู่ที่เรียกว่าถูกฝาถูกตัวมากเพราะว่า1ออมสินมีหนี้เสียค่อนข้างเยอะผมบอกเลยว่าหนี้เสียค่อนข้างเยอะรายย่อยนะหรือไม่ย่อยก็เยอะเพราะว่าแก้หนี้ยาก ต้องบอกว่าอย่างผมเองเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทบริหารสินทรัพย์ <laughs> ไม่ใช่พูดผิดโอ้พูดบริหารสินทรัพย์จนไม่ใช่โทษทีความใฝ่ฝันอยากเป็นเจ้าของบริษัทบริหารสินทรัพย์ผมเป็นเจ้าของบริษัทที่ปรึกษาการเงินนะครับ เราเป็นบริษัทที่ปรึกษาการเงินและก็กฎหมายนะหน้าที่หลักของผมหรืออาชีพผมจริงๆก็คือการเจรจาแก้หนี้ให้กับลูกค้า ลูกค้าหลักๆของผมก็คือพวกเจ้าของธุรกิจ SME ผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับก็จะมาว่าจ้าง Antonio ให้ไปแก้หนี้ให้นะแต่ถ้าไปเจอออมสินเนี่ยผมบอกเลยลูกค้าบอกว่าพี่ไอ้สมมติเวลามีหนี้เนี่ยสมมติว่ามีหนี้ทั้งหมด5รายแบงก์กรุงเทพไทยพาณิชย์อะไรก็ตามออมสินผมจะบอกลูกค้าว่าผมคิดตังค์พี่แค่4แบงก์แล้วกันออมสินผมแถมให้ไม่คิดตังค์แต่ช่วยคุยให้แต่บอกว่าคุยยากนะพี่เพราะว่ามันเป็นแบงก์รัฐคุยโคตรยาก คุยโคตรยากจริงๆเพราะมันมีกรอบนโยบายที่รัดกุมเข้มงวดนะแล้วเจ้าหน้าที่เขาเองก็เป็นคนบ่นให้ผมฟังหลายๆคนนะว่าเวลาไปเจรจาบอกว่า ด้วยความเป็นแบงก์รัฐนะพี่มันก็ช่วยลูกค้ายากจริงๆจริงๆอ่ะอยากจะช่วยจะตายแต่ไม่กล้าเพราะเซ็นไปเดี๋ยวผิดมาตรา157ติดคุกนะครับพวกผมซวยนะก็จะเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยบอกว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีเนี่ยเป็นอะไรที่ถูกฝาถูกตัวเพราะออมสินแก้หนี้ตัวเองยาก bam มีประสบการณ์ในการแก้หนี้ก็โอนไปให้ตรงนี้แล้วก็ร่วมกันพอบริหารหนี้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปรับโครงสร้างหนี้เสร็จลูกค้ากลับไปทำธุรกิจต่อได้กลับไปมีชีวิต happy นะครอบครัวมีความสุขนี่คือเป้าหมายของเขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้ว bam เองเนี่ยเขาเรียกว่า มีประสบการณ์ในการแก้หนี้มา 25 ปีแล้วนะครับ bam เนี่ยเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์เนี่ยเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าตกกระไดพลอยโจรในการตั้งบริษัทคือแต่ก่อนเนี่ยมันมีแบงค์ชื่อกรุงเทพพาณิชย์ BBC ซึ่งราเกสศักดิ์เสนาเนี่ยทำเจ๊งนะอันนี้คือต้นตอของวิกฤตต้มยำกุ้งเลยผมบอกเลยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นกรุงเทพพาณิชย์มึงตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์ตัวเองขึ้นมาเลยแล้วก็โอนหนี้เสียของพวกมึงนั่นแหละมาแก้กันเอง เขาก็เลยแก้หนี้ไปแก้หนี้มาจากแบงค์ที่เชี่ยวชาญชำนาญในการปล่อยกู้กลายเป็นว่าบุคลากรที่ปล่อยกู้ก็ย้ายมาเป็นบุคลากรแก้หนี้ เขาก็เลยมีความเชี่ยวชาญและชำนาญมา25 ปีแล้วแต่25 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้พวกคนเก่าๆก็อาจจะปลดเกษียณไปหมดแล้วนะก็จะมีสายเลือดใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าพูดง่ายๆคือ bam เขามีประสบการณ์เป็น DNA ของเขาอยู่แล้วเขามีแก้หนี้เหมือนผมเลยครับ Antonio นะฮะบริษัท Antonio ของเราเนี่ย ต้องบอกว่าผมยังมี DNA ในการแก้หนี้ 1,000% นี่คุยโชว์ฟอร์มนิดนึงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเนี่ย มีประสบการณ์ในการแก้หนี้แต่ก่อนที่เราจะมีประสบการณ์ในการแก้หนี้ได้เราต้องเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อมาก่อนเพราะไม่งั้นคุณจะมองภาพไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีทั้งประสบการณ์สินเชื่อประสบการณ์แก้หนี้ครบวงจรนะโฆษณานิดนึงแล้วกันแก้หนี้สร้างหนี้ Antonio จัดการให้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเข้าเรื่องตรงนี้ต่อนะก็คือ เขาบอกว่ามันถูกฝาถูกตัวจริงๆนะครับออมสินกับ bam ก็เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะครับประมาณสัก 2-3 เดือนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะ เริ่มที่จะ ขยับขยายโอนหนี้กันแล้ว นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปไล่เรียงเนื้อหาสาระกันนะเมื่อวันที่ 29 2567 เนี่ยนะครับที่สำนักงานใหญ่ธนาคารออมสินเนี่ยก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีช่วยก็ไปเป็นสักขีพยานนะครับรวมถึง ผู้บริหารระดับสูงของทั้งออมสินนะฮะแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงของทั้งกรุงเทพพาณิชย์ก็ไป ลงนามถ่ายรูปลงสื่อมวลชนก็ว่าไปนะครับ ตอนนี้นะครับ เนื่องจากนะครับ ภาระหนี้ของประชาชนเนี่ยมีเยอะนะครับแล้วก็ เขาก็เลยอยากจะให้ ARI-AMC เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยการล็อตแรกๆเนี่ยจะเป็นการซื้อหนี้มาจากธนาคารออมสินเป็นหลักนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะซื้อหนี้มาจากที่อื่นด้วยนะแต่ว่าอายุขัยของบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีเนี่ยจะมีอายุขัยแค่15ปีนะคือพูดง่าย15ปีเลิก 15 ปีเลิกเพราะนั้นต้องเอาให้จบนะแต่ว่า อีก15ปีค่อยไปว่ากันนะเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือ ตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ โอนหนี้ไปแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผมบอกเลยว่าดีมากนะครับถ้าบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีเนี่ยใช้นโยบายการแก้หนี้คล้ายๆกับของ bam เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคนไทยเยอะมากเพราะว่า bam เนี่ยผมบอกเลยว่า เป็น บริษัทบริหารสินทรัพย์อันดับหนึ่งในใจผมเลยนะครับที่รู้สึกว่า แก้หนี้ไม่ยาก เมื่อกี้เหมือนกันสมมติมี5เจ้าหนี้ถ้าเป็นออมสินเนี่ยผมจะบอกลูกค้าว่าอันนี้ผมทำให้ฟรีผมแถมให้ แต่อีก4อันเนี่ยผม อีก4อันเนี่ยผมรับผิดชอบแบบเต็มๆนะอันนี้คิดตังค์แต่อันเนี้ยไม่คิดตังค์แต่ทำให้ ไม่คิดตังค์นะครับแถมให้ใช้คำนี้นะเหมือนกันถ้าเป็นลูกหนี้เหมือนกันมี4มี5เจ้าหนี้เป็นแบงค์เป็นแบงค์เป็นแบงค์ และอันนี้คือ bam กรุงเทพพาณิชย์ผมก็จะคิดตังค์ลูกค้าแค่4กรุงเทพพาณิชย์ผมอาจจะไม่คิดเพราะว่าแถมให้เพราะคุยไม่ยากนะประคับประคองบิดซ้ายบิดขวากระจุกกระจิกนิดหน่อยก็ผ่านแผนละนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากรุงเทพพาณิชย์ไม่ยากก็นะครับข่าวการจัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีนะฮะชื่ออารีเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะผมก็ ในวงการแก้หนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่เป็นลูกหนี้ออมสินนะฮะ ก็ ต้องบอกว่า <coughs> วัตถุประสงค์เขาเนี่ยที่ทำมาเนี่ย ผม ชมเลยว่าเยี่ยมเพราะว่ามันจะช่วยเหลือได้จริงๆเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยลูกหนี้ออมสินเนี่ยไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกันเอาง่ายๆนะครับเจ้าหน้าที่เองมันยังตอบไม่ได้ <laughs> มันจะช่วยลูกค้ายังไงมันก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับเฉพาะออมสินไปก่อนนะช่วงแรกนะหลังจากนั้นเดี๋ยวเขาจะซื้อหนี้มาจากแบงก์อื่นๆก็ว่าไปแต่ว่าจริงซื้อหนี้ไปแบงก์อื่นไม่สำคัญหรอกสำคัญซื้อหนี้แบงก์ออมสินนี่แหละ เพราะว่าหนี้แบงก์ออมสินลูกหนี้เป็นอะไรที่สงสาร <laughs> เพราะว่าแม่งแก้ยากมีอีกอันนึงคือธกส.ฮะธกส.เนี่ย แก้โคตรยากเลย นะเพราะนั้นฝากเอาไว้แล้วกันผู้หลักผู้ใหญ่ที่ฟังคลิปช่องผมอยู่นะไปซื้อหนี้ธกส.มาแก้เลยฮะนอกจากออมสินแล้วนะธกส.เนี่ยตัวดีเลยแก้โคตรยาก คือธกส.เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ใช่เกษตรกรเนี่ย นอกเรื่องนิดนึงนะสินเชื่อธกส.เนี่ยเขามีสินเชื่อเพื่อเกษตรก็คือแบบเกษตรกรจริงๆอ่ะไป กู้ไปปลูกไร่ทำงานทำสวนเนี่ยเกษตรกรจริงๆแต่ว่าธกส.เขาจะมีสินเชื่ออีกตัวคือสินเชื่อเพื่อการพาณิชย์อันนี้แก้โคตรยากและดอกเบี้ยไม่ได้ถูกดอกเบี้ยแม่งแพงด้วย นะต้องบอกเลยว่าอันนี้เหนื่อยนะครับอ่ะทีนี้ อย่างที่บอกว่าเขา ก็อยากที่จะแก้ปัญหา ตัวเนี้ยนะครับหนี้เสียเพราะว่าตัวเลขหนี้เสียในประเทศไทยเนี่ยจากแบงก์ชาติเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 2.88% NPL จริงๆผมว่าไม่จริงหรอกมันเยอะกว่านั้น <laughs> มันเยอะกว่านั้นและโดยเฉพาะรายย่อยเนี่ยกระจุกตัวที่ออมสินค่อนข้างเยอะนะกระซิบอีกนิดนึงแล้วกันตอนนี้รู้สึกว่าหนี้ที่กำลังมาแรงๆนะแบงค์ที่มีหนี้เสียมาหาผมเยอะๆตอนนี้มาแรงมากเลยคือไทยเครดิต <laughs> อันนี้ก็อีกอันหนึ่งไทยเครดิตอันนี้แต่เขาเป็นเอกชนนะแต่แค่ว่าพูดให้ฟังว่าเป็นแบงค์ที่มีหนี้เสียอันดับ ต้นๆในตอนนี้ลูกค้าผมที่มาส่วนใหญ่ไทยเครดิต10รายเนี่ยไทยเครดิตสัก8รายละนะครับอ่ะอันนี้เล่าให้ฟังแล้วกันนะทีเนี้ยพอเขาบอกว่า มันมีหนี้เสียเนี่ยนะครับมันก็ทำให้นะเศรษฐกิจไม่ดีนะแทนที่จะเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยเราก็ต้องเอาเงินมาจ่ายหนี้นะสุขภาพจิตไม่ดี <laughs> คือพูดง่ายคือภาพคือเอาว่าคนเป็นหนี้อ่ะมันจะมีความเครียดนะครับสุขภาพจิตไม่ค่อยดีนะเป็นอะไรที่แบบฟุ้งซ่าน นะเป็นอะไรที่ฟุ้งซ่านเลอะเทอะพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอย <laughs> นะเป็นอย่างนั้นจริงๆลูกค้าผมส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเบลอๆนะลูกค้าส่วนใหญ่ของผมจะเบลอๆนิดนึงทีเนี้ยก็ตัวเนี้ยนะ ถ้า อารีออกมาได้จริงๆเนี่ยก็เรียกว่าผมบอกเลยว่าเยี่ยมเนื่องจากมาพูดกันถึงเรื่องแก้หนี้ละนะ ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะ ที่กำลังเป็นหนี้เสียไม่ใช่เฉพาะออมสินเป็นหนี้เสียแบงก์อื่นเป็นหนี้เสียที่ไหนก็ตาม นะอันดับแรกต้องบอกว่า ก่อนที่คุณจะแก้หนี้เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าคุณต้องประเมินตัวเองก่อน นะประเมินตัวคุณเองก่อนว่า ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องหนี้นะ โอเคเอาเป็นว่าคุณเป็นหนี้อ่ะแต่ว่า ก่อนที่คุณจะแก้หนี้เนี่ยประเมินตัวเองก่อนว่า อาชีพเรารายได้เรา ยังโอเคอยู่ไหม เอาแค่ตรงนี้ก่อน ถ้าอาชีพเรารายได้เราธุรกิจเราไม่โอเคแล้วคุณเลิกคิดเรื่องการแก้หนี้ ผมบอกเลย เลิกคิด ไปคิดเรื่องอะไรรู้ไหมครับไปคิดเรื่องหาอาชีพใหม่หาธุรกิจใหม่จะแก้ไขธุรกิจเดิมที่เรามีอยู่อย่างไร นะจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงธุรกิจเดิมที่เรามีอยู่อย่างไร เอาแค่ตรงนี้ก่อนคุณยังไม่ต้องไปคิดเรื่องการแก้หนี้เพราะว่า หากินหาใช้ของตัวเองยังหาไม่ได้เลย อย่าไปหาอย่าไปคิดอย่าไปหาคิดเรื่องการแก้หนี้ยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณประเมินแล้วว่าคุณ น่าจะไปไม่รอดว่ะ นะคุณต้องไปต่อมาคืออะไรไปคิดเรื่องการจัดการหนี้ นะ จัดการหนี้ยังไงดีวะในเมื่อกูไม่รอด นะเอาให้เจ็บตัวน้อยที่สุด วิธีการเจ็บตัวน้อยที่สุดคืออะไรบ้าง รายละเอียดปลีกย่อยนี้ผมจะไม่เล่าให้ฟังแล้วกันนะเอาว่าใครอยากรู้ก็ไลน์เข้ามาคุยกับผม @antonio นะครับหรือใครอยากที่จะพูดคุยกันเชิงลึกนะฮะก็คุยกันได้นะเสียสตังค์ 2,500 บาทนะโทรคุยกับผมได้ตลอดชีพไม่จำกัดครั้งนะครับหรือใครอยากจะมาเจอตัวผมเป็นๆที่ออฟฟิศผมก็ 7,000 บาท มาคุยพร้อมทีมงานคุณเลยคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ SME คุยพร้อมทีมงานเลยหรือจะมาคุยคือทีมงานคุณกับทีมงานผมมานั่งคุยกันผมมีทีมกฎหมายให้บริการด้วยนะครับนั่งคุยกัน 7,000 บาท 1 ครั้งเจอตัว 1 ครั้งจะคุยกันกี่ชั่วโมงก็ว่าไปเถอะสัก2ชั่วโมงกำลังดีนะครับ คุยเสร็จแล้วหลังจากนั้นกลับไปแล้วเนี่ยก็คุยกันได้ตลอดทางโทรศัพท์นะจะเจอตัวได้ครั้งเดียวนะครับเพราะเจอทุกวันไม่ไหวแล้วผมต้องทำมาหากินอย่างอื่นละ นะอันเนี้ยมาเดี๋ยวผมจะลงละเอียดเจาะลึกให้นะครับ อ่ะทีนี้พอมาถึงอีกกลุ่มหนึ่งที่มาดูตัวเองและธุรกิจตัวเองได้ไปได้ แต่ยอดตก ต้องแก้ไขการบริหารจัดการนิดนึงอะไรก็ว่าไปอันเนี้ยแปลว่าไปได้ถ้าไปได้ก็แปลว่าคุณพร้อมที่จะสู้กับการแก้หนี้ของตัวเอง นะอ่ะโอเคทีนี้ก็มาจัดการเรื่องหนี้ก็เหมือนกันมาดูรายได้ดูค่าใช้จ่ายเหลือเท่าไหร่เอาเงินก้อนนี้ไปจ่ายหนี้ตรงไหนดีถึงจะเกิดประโยชน์เอาเงินจ่ายหนี้ตรงไหนดีในการจ่ายหนี้แต่ละหนี้ต้องไปเจรจาให้มัน เรียกว่าไม่ถูกเจ้าหนี้เอาเปรียบอย่างไรนะครับเหมือนกันอยากคุยกับผมรายละเอียดก็โทรมาคุยได้ 2,500 เสียตังค์ นะหรือ 7,000 มาเจอที่ออฟฟิศเลยนะครับออฟฟิศก็เนี่ยแหละที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่แหละเป็นออฟฟิศผมนะครับอยู่แถวบางนานะครับ นะก็อย่างที่บอกว่าวิธีการเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยต้องบอกว่า <coughs> ถ้าคุณเริ่มรู้แล้วว่าวิธีการจัดการบริหารหนี้ของคุณเนี่ย คุณจะทำยังไงนะคุณก็ต้องมองปัญหาต่อว่าอันนี้นะสมมุตินะ อันนี้ไม่พูดถึงคนที่ แก้ไม่ได้แล้วนะปล่อยทิ้งไปอันนี้พูดถึงคนที่แก้ได้ ต้องมองระยะยาวด้วยนิดหนึ่งว่าโอเคในสถานการณ์ล่าสุด กับรายได้ที่ยังพอมีเหลืออยู่แก้หนี้ตรงเนี้ย ช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยไปได้แต่ถ้าช่วงระยะเวลายาวๆเนี่ย เหนื่อยเว้ย นะเหนื่อยแต่ถ้า ดูแล้วมันยังพอ มีความเสี่ยงที่จะหลุดพ้นได้ก็ลุยแต่ถ้าช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ย โอเคแต่กลางๆเนี่ยไม่น่าจะรอดอยู่ดีก็ต้องมาวางแผนกันก็เข้าทางผมอีก <laughs> มาติดต่อผมได้นะอ่ะเอาเป็นว่าเรามีช่องทางการติดต่อผมคือ 2,500 โทรคุยตลอดชีพ 7,000 เจอตัว1ครั้งคุณเอาทีมงานคุณมาเลยมานั่งฟังกันมานั่งคุยกันผมก็มีทีมงานผมนั่งคุย 7,000 คุย1ครั้งหลังนั้นก็โทรคุยได้ตลอดชีพเหมือนกัน นะครับ แต่โทรคุยกับผมคนเดียวนะครับหลังจากนั้นไม่ได้คุยกับฝ่ายกฎหมายผมนะ หรือจะมาว่าจ้างบริษัทผมไปแก้หนี้ให้เลยก็ได้นะครับอันนั้นรายละเอียดปลีกย่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกัน นะครับทีนี้ ย้อนกลับมาถึงบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีกันบ้างต้องบอกว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่านะครับเขาจะ ใช้นโยบายการแก้หนี้คล้ายๆกับกรุงเทพพาณิชย์หรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดเขาใช้นโยบายการแก้หนี้แบบกรุงเทพพาณิชย์ผมก็บอกได้เลยว่า เยี่ยม เยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าลูกหนี้จะ อยู่ได้จริงชำระหนี้ได้จริงนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีแลกด้วยความเจ็บปวดบ้างไม่ใช่ว่าคุณเป็นหนี้เสียแล้วคุณจะไปเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กับเขาแบบเอาใจตามใจลูกหนี้ซะ 100% เป็นไปไม่ได้นะลูกค้าผมบางคนเป็นหนี้เสียเขาอยู่แล้วนะยังทะลึ่งดันซ่า ไปต่อรองอะไรเยอะแยะซึ่งมันไม่ควรจะมีสถานะในการต่อรองอะไรกับเขาได้มากขนาดนั้นเพราะตัวเองเป็นหนี้เสีย นะครับนี่ฝากไว้แล้วกันกับลูกหนี้นะครับ นะสุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้กับลูกหนี้นะธนาคารออมสินทุกท่านนะครับที่จะ ถ้าพวกคุณโชคดีเนี่ยคุณจะโดนโอนขายหนี้ไปกรุงเทพไม่ใช่สิบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีผมบอกเลยถ้าเกิดคุณโดนขายไปอ่ะโคตรโชคดีเลย โชคดีมาก <laughs> นะถ้าอยู่ออมสินเนี่ยโชคร้ายผมพูดคำนี้แล้วกัน ใช้คำว่าโชคร้ายแล้วกันถ้าคุณอยู่กับออมสินแต่ถ้าเกิดคุณเป็นหนี้ที่ไม่เกิน20ล้านเนี่ยมันจะเข้าข่ายที่เขาจะโอนหนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นหนี้ มากกว่า20ล้านเนี่ยก็อาจจะต้องอยู่กับออมสินอยู่แต่ผมไม่แน่ใจนะนโยบายเขาจะเป็นไงแต่ว่า เท่าที่อ่านข่าวมาเนี่ย เป็น SME ไม่เกิน20ล้านมีหลักประกันและไม่มีหลักประกัน นะครับ อ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับแล้วก็ อวยพรให้ลูกหนี้ออมสินทุกคนที่ฟังผมอยู่คุณจะถูกขายหนี้ไปบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีนะครับขอให้โชคดีวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ